คือคือถ้าเป็นผลประโยชน์ของส่วนรวมเนี่ยมันเปิดเผยได้อยู่แล้วใช่ไหมเพราะ
อ๋อก็แสดงว่าเป็นผลประโยชน์ส่วนบุคคลและเฉพาะกลุ่มเหรอคะ
แสดงแกคุยกับนายกหรือไม่ใช่นายก ท่านประธานาธิบดีสีจิ้นผิงคุยกับใคร
คุยกับนายกสิก
ใช่เหรอฮะ
็อืมปะ
บางคน
กันนาวีหาเรื่องเดียนอีกแล้วนะคะ
ประเทศนี้มีนายกกี่คน
เนี่ยแล้วเอาไฟมาสุมเก้าอี้เดียนอีกแล้วนะคะเออ
ไม่หรอกแต่ผมว่าง่ายๆก็คือเหมือนอาจารย์ปณิธานกับผมคุยแล้วคุณกนวีทุกคนก็คงเห็นด้วยว่าเรื่องนี้เนี่ยมันเป็นไฟเผาประเทศเราแล้วมันไม่ใช่แค่เรื่องการส่งบังคับส่งอุยกูร์กลับจีนแต่ว่ามันกลายเป็นปัญหาว่าสหรัฐอเมริกากับไทยจะมีความสัมพันธ์เรื่องภาษีกันยังไงข้อตกลงการค้ากับสหภาพยุโรปที่การค้าเสรีเราได้คือการค้าขายกับอเมริกาและยุโรปไทยได้กำไรหมดนะทำไมผลประโยชน์คนไทยเรื่องเศรษฐกิจต้องกระทบ
ค่ะ
กับสิ่งที่กำลังทำกับจีนแล้วค้าขายกับจีนเนี่ยเราไม่ได้อะไรจริงๆต้องย้ำด้วยนะครับว่ารัฐบาลเนี่ยเขาพยายามบอกว่าการส่งอุยกูร์กลับจีนเนี่ยถ้าไม่ส่งคนไทยจะเดือดร้อนแล้ววันนี้เนี่ยการส่งเนี่ยคนไทยเดือดร้อนแล้ว
ช่อง เจ็ด HD ที วี เพื่อคุณ